จะแตกใส่หนาวะอะไรวะ เขาเบาเมื่อวะล่ะ
เออจอดได้แล้ว เสียแล้วเหรอ ไล่ลมออกใส่เข้าไปใหม่ใช่ไหมครับ
แปะตอนนี้วะโอ้ยข้างในฮุบเลยวะ ผู้ลมมันเข่าดิมันต้อง มันหัวว่าลมมันเลยเข่า เอ้ย มันเข่าผมเข้าสตรีมเลยนี่ นี่เด็ ลมมันน่าจะเข้าไปในนี้นะครับแล้วมันก็ อาจจะทำให้แผ่นเนื้อบางมันบวมเป่งออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันยืดหยุ่นได้เนี่ย นี่ นี่นะเขาจะเตรียมตรงนี้แล้วอาจจะมีอากาศเข้าไปในนี้แล้วทำให้ ตัวยางบวมนะครับเนี่ย ตอนที่ยังไม่ได้แทงตรงนี้บวมนะนี่บวมเป่งเลยนะ บวมออกไปข้างนอกเลยนะครับลมน่าจะเข้าจากตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เข้าจากข้างในนะมันเข้าจากข้างนอกนะครับผมสาเหตุน่าจะเกิดจาก ลมเข้าไปในเนื้อยางแล้วมาทำให้แบบ ตัวยางนั้นพองนะครับผม นี่คือสาเหตุยางบวมนะครับผม พวกสตรีมร้อนนะครับ ยางจะบวมง่ายนะครับ